พื่อนๆที่ทำงานกะกลางคืนบ่อยๆต้องระวังแล้วนะไม่แน่ว่าตอนที่คุณเผลอหลับไป นางพยาบาลสาวเข้าเวรดึกโดนตบหน้าอย่างไม่มีเหตุผลแต่พอหันไปมองรอบๆกลับไม่มีใครเลยมองรอยตบที่ชัดเจนบนใบหน้าเธอแน่ใจว่าเมื่อกี้ไม่ได้ฝันไปเธอเลยตะโกนให้คนคนนั้นออกมา จ่ายค่าบ้านซะ นี่คือภาพยนตร์สยองขวัญเรทอาร์เรื่องใหม่ล่าสุดจากสเปนกะกลางคืนเจ้าหน้าที่ที่เข้าเวรดึกในโรงพยาบาลแห่งนี้มักจะเจอเหตุการณ์พยาบาลผีทำร้ายอยู่บ่อยๆบรรดาบุคลากรทางการแพทย์ที่ชอบเข้าเวรดึกจะกลายเป็นเป้าหมายของมันทำไมพยาบาลผีถึงต้องออกมาฆ่าด้วยล่ะ อย่ารอช้าไปดูหนังตัวเต็มกันเลย เรื่องราวเกิดขึ้นในเม็กซิโกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หญิงสาวชื่อโยหลงนั่งรออย่างใจจดใจจ่ออยู่ที่ทางเดินในโรงพยาบาลเพราะเธอต้องการสมัครเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลแห่งนี้ในไม่ช้าเธอได้พบกับผู้อำนวยการและหัวหน้าพยาบาลอีกฝ่ายได้อ่านประวัติของเธอและคิดว่าเธอเก่งมากแต่สิ่งที่ทำให้หัวหน้าพยาบาลสงสัยก็คือช่วงสี่ปีที่ผ่านมาโยหลงไม่ได้ทำงานเลยเกิดอะไรขึ้นกับคุณในช่วงสี่ปีนี้กันแน่โยหลงบอกว่าเธอคอยดูแลพ่อที่เป็นมะเร็งมาตลอดแต่สุดท้ายเขาก็จากไปพอหัวหน้าพยาบาลได้ยินช่างเป็นเด็กกตัญญูจริงๆแถมยังสวมเครื่องรางนักบุญอากาธาผู้พิทักษ์พยาบาลที่คออีกด้วยภายใต้การคัดเลือกอย่างเข้มงวดของผู้อำนวยการและหัวหน้าพยาบาลโยหลงก็ได้เข้าทำงานอย่างราบรื่นแม้ว่าจะมีช่วงทดลองงานหนึ่งเดือนแต่โยหลงก็ตกลงจากนั้น หัวหน้าพยาบาลยังพาโยหลงไปชมหอเกียรติยศของโรงพยาบาลโรงพยาบาลแห่งนี้ก่อตั้งมานานมากแล้วไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวหรือการปฏิวัติก็ไม่สามารถโค่นล้มมันได้และไม่สามารถทำให้พยาบาลและแพทย์ที่เสียสละถอยหนีไปได้พอได้ยินแบบนั้นโยหลงก็รู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาทันทีฉันก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้ด้วยเธอรีบวิ่งไปที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อเตรียมตัวเข้างานคืนนี้โยหลงได้รับมอบหมายให้เข้าเวรดึกเธอได้รับมอบหมายให้ดูแลผู้ป่วยหนักในห้อง ไอ ซี ยู ตอนแรกทุกอย่างก็ปกติดีแต่ในขณะที่เธอกำลังจะเปลี่ยนยาให้คนไข้ก็ได้ยินเสียงเพลงที่แผ่วเบาดังมาจากรอบๆตัวใครกันร้องเพลงไม่หลับไม่นอนตอนกลางคืนแบบนี้ดังนั้นเธอจึงเดินออกมาดูแต่ในทางเดินที่ว่างเปล่ากลับไม่มีแม้แต่เงาคนเมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอจึงต้องกลับไปทำงานต่อแต่ซุ่มซ่ามทำเสื้อผ้าประจนได้เธอเลยต้องทิ้งคนไข้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน แต่พอมาถึงห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก็พบว่าตู้ตัวเองเปิดอยู่แถมห้องข้างๆยังมีเงาดำจ้องมองมาที่เธอ ถามว่าเป็นใครก็ไม่ตอบพอออกไปดูก็ ไม่เจออะไรเลย เธอเลยต้องกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าต่อ แต่ในตอนนั้นเองเงาดำข้างนอกก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งมันกระโดดโลดเต้นเหมือนกำลังทรงเจ้า ให้ตายสิยังคงได้ยินแต่เสียงไม่เห็นตัวตนอยู่ดีตกลงอีกฝ่ายเป็นใครกันแน่ พนึกว่าคนไข้ยังรออยู่ โยหลงรีบกลับไปที่ห้องพักผู้ป่วยคนไข้ที่ตื่นแล้วบอกเรื่องแปลกๆให้โยหลงฟังบอกว่าเมื่อกี้มีพยาบาลใส่เสื้อคลุมสีดำยาแก้ปวดให้เขา พอโหยวหลงได้ยินก็ถึงกับงง เปิดดูบันทึกแล้วก็ตกใจมาก ลายเซ็นไม่ใช่ของเพื่อนร่วมงานที่เข้าเวรวันนี้ พวกเธอเข้าเวรกันแค่สามคน โหยวหลงคิดขึ้นมาทันทีว่า หรือว่าเสี่ยวนาซนซนแอบมาทำงานแทนเธอ เธอรีบไปหาเสี่ยวนาเพื่อถามความจริง เสี่ยวนาพูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึมว่า งานตัวเองยังไม่มีเวลาจัดการเลย จะมีเวลาไปแย่งงานไร้สาระของเธอได้ยังไง ถ้าไม่ใช่เสี่ยวนาก็คงเป็นเสี่ยวหงแล้วล่ะ ด้วยความสงสัยเธอจึงเตรียมไปหาเสี่ยวหง แต่พอเดินไปเรื่อยๆไฟทางเดินก็เริ่มกระพริบ จากนั้นก็ได้ยินเสียงฝีเท้ากระโดดกระโดดที่คุ้นเคยจากข้างหลังดำทาดยาบนพื้นทางเดิน ด้วยความสงสัยเธอจึงเตรียมเดินไปดู ก็ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนดังแสบแก้วหูจากห้องไอซียู โหยวหลงรีบรุดหน้าไปด้วยความร้อนใจ ปรากฏว่าคนไข้หายใจลำบากอาการทรุดหนัก เห็นว่าหมอยังไม่มาสักที โหยวหลงร้อนใจแต่ก็ปล่อยให้คนไข้ตายไม่ได้ ดังนั้นเธอจึงใช้ความรู้ทางการแพทย์ที่เรียนรู้มาจากพ่อทำการช่วยชีวิตเบื้องต้น หลังจากจัดการทุกอย่างเรียบร้อย หมอเหล่าไปก็มาถึงอย่างช้าๆ พอมาถึงก็ตำหนิเธอที่เข้าไปยุ่งวุ่นวาย ทำท่าทางหยิ่งยโสบอกว่าพยาบาลก็ควรทำงานที่พยาบาลควรทำ อย่ามายุ่งเรื่องที่ไม่ใช่หน้าที่ตัวเอง ถ้าเกิดอะไรขึ้นเธอต้องรับผิดชอบทั้งหมด ถึงแม้โหยวหลงจะช่วยชีวิตคนไข้ไว้ได้สำเร็จ แต่พอโดนเหล่าไปดุเข้าให้ก็ได้แต่ทนกล้ำกลืน รอจนเหล่าไปไปแล้ว โหยวหลงรีบตามไปถามเรื่องตารางบันทึก แต่เหล่าไปกลับไม่สนใจเลย แค่บอกให้เธอจัดการงานในหน้าที่ของตัวเองให้ดี ต่อมาโหยวหลงเห็นพยาบาลน้อยคนใหม่กำลังง่วง จึงเตือนด้วยความหวังดีว่าอย่าเผลอหลับตอนทำงาน ถ้าเกิดโดนหัวหน้าเห็นเข้าหลักก็ซวยแน่ พยาบาลน้อยพยักหน้าอย่างงัวเงีย แต่พอตกกลางคืนในระเบียงที่ว่างเปล่า พยาบาลน้อยที่เข้าเวรอยู่หน้าเคาน์เตอร์ก็หลับไปอีกแล้ว และในขณะนั้นเองเสียงฝีเท้ากระโดดดังสะท้อนในทางเดินที่เงียบสงัด พยาบาลผีใส่เสื้อคลุมสีดำปรากฏตัวในระเบียง อีกฝ่ายจ้องเขม็งไปที่พยาบาลน้อยที่กำลังงีบหลับ จากนั้นก็ตบหน้าพยาบาลน้อยอย่างแรง